อันนี้เมนบอดซั่าสั่งซั่งซั่งน้ำหนัก Pha lăng chân Mà bưng Cầm lăng xì xăng nắm nạc

ตนี S <S <muy> ่คือลงมาก่อนนาลงมาดิลจะรังลงมาก่อนคือเอารงไนะตัวเดียวมดเอ้าดึงขึ้นม่งันบันีนะอ้ากำลังสีขึ้นกลังสิ่ขึ้นซิง เพิ่นกำลังสี่อันเอาควายขึ้นไปสร้างน้ำหนักเบิง้ง <c oughs> ขึ้นแล้วขึ้นแล้วกลังจินมาเบิ้งนี่ผม่องกบพรามไหนีลังจินมาเบิง้งนี่ผ <c oughs> ้ากันสนิทานเบิง้งห้าร้อยสามสิบลงมาเอาขึ้น

เออทอเลอร์บาทนี้ห้าร้อยสี่สิบพอดีมีน้ำหนัก540ร้อยสี่สิบโอ้บางคนนัินเดาห้าร้อยสามสิบลงมาพีะ ห้าร้อย่สิบาบ่าัากลเพื่นขายโลดเทเลอร์วะ่โลดโลดทเลอร์วะโล, 30, โล,โลเทเลอร์วะโลดสามสิบพันเออสามสิบห้าเลยนังขายคนละสามขนาดนี้น <c oughs> ได้ห่าร้อยสี่บไมเ่าเต็มเลยประมาณห0าร้อยพกกินอันนี้ Salt, 1มล้า <Ran> น <audio> 1าเห้าน1มถล้านสเนสล้านมขายบ่ได้ันบ่16ล้านบ่ขายโอ้เขาเฮือกเศ้าแล้วได้นีได้ ซังลองเบิ้งเขาเฮือเศร้าเลยนี่ซื้อโ้เศร้าแลวมาขายสิบหกเขาเจ้าซื้อเศร้ามาขายสิบหกมันก็ลุบแล้วโอ้คึกคืนกระดาษคึกคืนกระดาษตลาดซื้อขายงู่ควายยู่เส้นขวางเด้อ

ตัวนี oh, o, ì, à, ้เท่าได้หกร้อยบาตัวนี้โอ้มาอีแล่ามาอีแล้าโง่ได้แบบนี้โง่ได้แบบนี้เลยป่ะตัวโง่ใหญ่โง่ย่ายสี่ร้อยเอ้ยสี่ร้อยโลสี่ร้อยโล ยายยัยยโอ้ตโลสามสิบคือกันวันนี้โล3สามสิบคือกันเนาะกับโล่ล้านสิบสี่ล้านซื้อสิบสี่วะซื้อสิบสี่วะสิบสี่ล้านซื้อสิบสี่วันนี้ขายโลสามสิบมันก็บ่อฮอดเลยสล้านสี่สามสิบสองสิบสองล้านหนึ่ง โอ้คนซื้อสิบสี่นะไปแล้วสิบพันเนะเี๋ยมันด่ยวสิบห้เดี๋ยวะตั้งแ่อูนรกตั้งแต่เจ้าตัวี่เจ้าตัวนั้นกำลังสิ่ลงมากสวใ พ้นซื้อไปส่งจีนนะแม่นบอกโอ้พ้นซื้อไปส่งยุ่จีนนะจีนฮับซื้อโง่เลยพอดีบ่อนบ่อนขายบ่อนใหญ่เลย đấy. เดยเย้เป็นจุดใหญ่เลยเป็นจุดใหญ่เลยผู้เลื่นซื้อโง่ซื้อคไา,ายก็มาขายอยู่นี่มาขายอยู่นี่บ่อนขายอยู่นี่ย่าิ ขายวนเลยยังยังบันได้ขายจักโตมือนี้เออไปเอางัวจะใส่เอางัวอยู่เมืองแปะเอานี่แหละเออบันได้ลงไปเอายุ่ยแถวไต้๋บวันได้ไปเพราะว่าบันได้เคยได้ไปมีแตกาจ้าวเคยได้ไปเกือบทวประเทศแล้วมานี่เนาะที่นั่นนั่นเตกาจ้าวร้านบนท้าย โอ้ตัวนี้เนอะโง่งามไ n เพ่นหอมสาเกาแต่ว่าขายแท้ๆกับสมซิก็ได้นี่สาวเกาได้สามิขายซีเทิรกโอ้สุดยอดสุดยอดขาราคาที่มต่ำแล้วกานาท่เตุ้ยอะเลยราคาเาตุนเยอะเลยอะไปกิน่ะปีนตีนไ่กินปีนมัไปกินเลย นี่แต่งโง่โง,โตง่ตัวเนอเนๆทั้งมัดมาขาย่หรือามาซื้อมาขาย <c oughs> ม้าขาย <c oughs> มาขายม่ได่มีแต่มาขายก่ได้มาซื้อ,อ,อได้งโง่ยัยพี่ลึกหลัมง,งมาซื้อเงียแล้ว โอ้ฝรั่งก <that> ็มาซื like Just, like ้อบ่ดขายออจักโตเลยมื้อนี้ยังสามบ่ดไปเอาอยู่ใส่ยู่ใตบ่หรือบ่ยูมาโอ้ฮดแข่งได้ลงฮดไตโถเลยข้ามม้วนสวรรค์ฮดพุ่นจับปลาสักก็ฮดบ่ยังสามตัว ตัวนี้ควายได้ตัวนี้เออเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเลาวเฮาบ่จักนี่ค่อยก็เดินทางหลายแขวงก็ยังบม่เคยเห็นนะหาก็มาเห็นอยู่แขวงสซนขวางแก่เมื่อแล้วนี่หาก็มาบอเลือบวอาสแก่เมื่อเลยเออมาซื้อนี่เนาะ มาขายเลยสิบเอื่ <|so|>> ์มอ uh ื่นมาไม่หรอเออเป็นตลาดที่ง่ายที่สุดเลย แดงดำงามในแดงดำมาซื้อบอ่หร<ด>ือมาขายซื้อได้ขายได้นอกจากข้าวส้มยูนี่แล้วไปส้มยูซิเลอีได้ส้มไปเวียดได้โอ้ไปจีนได้เวียดนามได้เน,ะนาะจุดใหญ่เลยบ่าเคยเห็นจิ๊กซ์ <laughs> mấy cả tìm lót luôn สำหรับคลิปนี้ขอจบสักนี้ก่อนเด้ขอขอครอบเจอหล,ลายๆที่ส้มแต่ต้นจนจบขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้ดขอขอครอบเจอ